เพชรรุ่งสอกอเอกวินครับ
เพชรรุ่งวันนี้เรากลับมาเจียวจ้าวได้อะ
ครับ
ฮะโอ้โห มันเป็นไงมันมันพลิกยังไงเอ้าหมด
เออ
หมดยกสี่เนี่ยรู้ตัวไหมว่าเป็นรองประมาณห้าสิบช่วงตัว
ก็พอรู้ว่าเพราะว่าเราไปแผ่วปลายยกสี่ครับ
ไปแผ่วปลายยกไหน
ยกสี่ครับ
ยกสี่
ครับ
แล้ว แล้วทำท่าไหนทำไมกลับมา
ลูกพี่สั่ง ให้
ไหนลูกพี่ไหนคนไหน
ต่อยเนื้อครับ
มามานี่มานี่มาทั้งสองลูกพี่เลยไหมมันเป็นไงเอ้าหมดยกสี่เนี่ยคิดว่าจะกลับมาได้ไหม
ก็ได้ครับ
เฮ้ย
เราสามยกเราได้นะครับแพ้แค่ปลายยกสี่ออกอาการยอมเขาเฉย
อ๋อสามยกได้ยกสี่เนี่ยเอาออกกันยอม
ครับปลายยกนิดเดียวเอง
ไปยกออกกันยอมยกห้านี่ขึ้นมาบอกน้องไง
ออกลุยต่อยลุยฟันออกอาวุธตลอดเลยจะยอมง่ายครับ
อย่ายอมง่าย โอ้โหอ่ะลูกพี่เป็นไงบ้างเอากระโดดไปมาสามเมตรนี่เมื่อกี้นี่ บอกน้องไงเอา
บอกยกห้านี่ต้อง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 ต่อยฟันศอกแล้วครับเพราะว่าปลายยกสี่นี่ไปออกการยอมเขานิดเดียวแต่ว่าสามยกดูได้เปรียบเยอะมากครับ
ออกอาการยอม เอาล่ะครับทำไมถึงออกอาการยอมอ่ะไปยกสี่
ไม่หมดครับ หมดนิดหน่อย
หมด
แต่ก็
หมด
เร่งขึ้นมาครับ เพราะว่าไฟนี้ก็ซ้อมยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ครับ
อ๋อเอ้าทำไมถึงซ้อมไม่เต็มที่เพราะอะไรอ่ะ
เลื่อนเลื่อนเลื่อนมาก่อน
การบาดเจ็บด้วยครับ
อ๋อบาดเจ็บเหรอ
เลื่อนเลื่อนเลื่อนมาด้วยเร็วด้วยนิดนึง
เลือดมาด้วยบาดเจ็บอะไรบาดเจ็บอะไรบอกหน่อย
ขาที่ต่อยกับล่าสุดต่อยกับสิงห์พยัคฆ์
อ๋อต่อยล่าสุดที่ว่าไม่แพ้เขามา
ครับ
ก็เลยเจ็บเรื้อรังมา
ครับ
แล้วยกห้านี่เอากำลังมาจากไหนเนี่ยฮะ
ก็นึกถึงครอบครัวอย่างเดียวครับ
โอ้นึกถึงครอบครัวพ่อแม่มีลูกมีเมียยัง
พ่อแม่ครับ ไม่มีครับ
ไม่มีอ๋อนึกถึงพ่อกับแม่เนาะอ๋อมีแต่แฟนยังไม่แต่งงาน
ครับ มีแต่แฟนครับ
พอคิดถึงพ่อกับแม่แล้วคิดถึงลูกพี่ด้วยเนาะ
ครับ
แรงมันมาแล้วเหรอ
ครับ
แล้วไม่คิดถึงอาชีพบ้างเหรออาชีพเท่าไหร่
อาชีพไม่มองเลยครับ
สองหมื่น ไม่มองอาชีพเลยเอาชนะไปก่อนใช่ไหม
ก็ เอาชนะไว้ก่อนครับ
โอ้แรงมันมากลับมานะเหมือนน้ำท่วมอ่ะแบกไอ้ตู้เย็นลงมาจากบ้านอ่ะนะใช่ไหมประมาณนี้เนาะ
ครับ
โอ้ย โอ้ยวันนี้วันนี้หมดยกท้ายมั่นใจไหม
มั่นใจครับ เพราะว่าเหมา
มั่นใจมั่นใจมั่นใจว่าเหมา
เหมาทุกยกเลยเหมาเหมาเหมา ทั้งยกเลยครับยกห้า
เหมานี่มีอะไรเอาได้อะไรบ้างเนี่ยอาวุธเนี่ยเอา
ได้อาการครับหมัด แล้วก็ลูกขยันครับ
ได้ได้หมัดลูกขยัน
ครับ
คิดว่ากลับมาทบต้นทุบดอกเลยใช่ไหมไอ้ที่ไอ้ที่ยอมเขาไปยกสี่อ่ะใช่ไหมกลับมาแล้วนี่
ครับ ครับ ครับ
กลับมาแล้วอาเฉียดสองหมื่นมันพูดนี้
น่าจะใช่ครับ
กลับมาแล้วนี่เป็นไงบ้างเอา
ก็ดีใจครับ
ฮะบอกแฟนมวยหน่อย
ดีใจ ก็
อ่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณเทรนเนอร์ครับขอบคุณพี่ต่อพี่เอครับขอบคุณ
อ่ะ อ่า อ่า
ทุกคนในค่ายมวยครับขอบคุณครอบครัวครับ
ครับ
ที่คอยแบบให้กำลังใจโดยตลอดครับ
อ่า
แล้วไฟต์หน้าผมจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
มีมีไหมในใจอยากจะอยากจะอยากจะแก้มือใครมีไหม
ก็ สิงห์พยัคฆ์ครับ
สิงห์พยัคฆ์สิงห์พยัคฆ์ใช่
ลูกเจ้าแม่ไทรทองครับ
สิงห์พยัคฆ์ลูกเจ้าแม่ไทรทองนี่นี่นี่พี่ร้านพี่ร้านนี่พี่ร้านอยู่อ่ะ
ขอร้อยยี่สิบสามยี่สิบสองครับ
ฮะ ขอไลฟ์ร้อยยี่สิบสองสามได้ไหม ได้ไหม
ขอน้ำหนัก
ฮะเอาจากต่ำร้อยยี่สิบสี่ได้ไหม
ยี่สี่ไม่ไหวครับ
ไม่ไหว
ไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหวเนาะ
ยี่สี่ใหญ่ไปครับ
ใจไป
ครับ
อ๋อถ้าถ้างั้นคงไม่ได้กันแล้วล่ะ
ครับ
เดี๋ยว